The Compete สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เรามาแนะนำวิธีการทำความสะอาดเครื่องพิมพ์บัตร HiTi ซี เอส สองร้อย อี โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนดังนี้ครับ ข้อควรระวังก่อนทำความสะอาดทุกครั้ง ให้ถอดริบบอนและชิปออกจากเครื่องก่อนเสมอ
ขั้นตอนแรก การทำความสะอาดหัวพิมพ์ ใช้ชุดทำความสะอาดหัวพิมพ์ที่แถมมากับตัวเครื่อง ประกอบไปด้วย น้ำยาทำความสะอาด และก้านเช็ดทำความสะอาดครับ เปิดฝาขวดน้ำยาออก แล้วใช้ก้านเช็ด
จุ่มน้ำยาพอหมาดๆ เปิดฝาเครื่อง แล้วเช็ดที่บริเวณหัวพิมพ์ โดยต้องเช็ดไปในทิศทางเดียวกัน ห้ามถูย้อนกลับไปมา และเช็ดทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์ ทั้งด้านใต้ฝาเครื่อง และภายในช่องพิมพ์บัตร
ขั้นตอนที่ สอง ทำความสะอาดช่องพิมพ์บัตร เชื่อมต่อเครื่องพิมพ์บัตรกับคอมพิวเตอร์ ใช้บัตรทำความสะอาด สาม เอ็ม
ลอกแผ่นสติกเกอร์ออกจากบัตรทั้งสองด้าน
เปิดฝาเครื่องพิมพ์ และเปิดฝาช่องใส่บัตร นำบัตรทำความสะอาดใส่ในช่องใส่บัตร
มาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ ไปที่ช่องค้นหาบนแถบ Start ค้นหาคำว่า Control Panel จากนั้นให้คลิกเข้าไป แล้วเลือก Device and Printer จากนั้นเลือก Printers and Scanners เลื่อนหา Driver HiTi ซี เอส สองร้อย อี
ดับเบิลคลิกเข้าไป
เลือกหัวข้อ Printing Preferences
จะมีหน้าต่างเครื่องมือปรากฏขึ้นมา
เลือกแท็บ Tools ด้านบนโปรแกรม และเลือกคำสั่ง Cleaning Tools จะมีหน้าต่างแนะนำขั้นตอนการทำความสะอาด
ให้เรากด next ไปทีละสเต็ปเพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันการสั่งทำความสะอาด ระหว่างนี้ให้รอเครื่องทำงานสักครู่หนึ่ง
เมื่อเสร็จแล้วกด Finish ได้เลย
ปิดฝาเครื่องพิมพ์และช่องใส่บัตร นำบัตรทำความสะอาดออก เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ
หากบัตรทำความสะอาดสกปรกมาก
สามารถเปลี่ยนบัตรและสั่งทำความสะอาดใหม่ได้ และควรทำความสะอาดเครื่องเมื่อทำการเปลี่ยนริบบอนหรือไม่ได้ใช้เครื่องเป็นเวลานาน
สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ The Compete
สวัสดีครับ